ท่องตํานานไปกับอริชัยอะพินิหารเรื่องเล่าของหลวงปู่สูงผู้วิเศษแห่งภูตะแบง EP 6ตอนภิกษุผู้ติดตามหลวงปู่สวงคาผู้อย่างเดียวับแต่ตัวท่านไม่เป็นอะไร แต่จีวรก็มีรอยนิดๆหน่อยๆแค่นั้นนะพอมาถึงปุ๊บก็เปลี่ยนเอาจีวรใหม่เปลี่ยนผมก็เอาตัวนั้นนะ่ะไว้ก็เลยแบ่งให้ลุงพ่ออาจไปครึ่งหนึ่งจีรนะครับนะจีวรนั่น <ๆ S 2> นะนะผมก็เอามาแจกลูกศิษย์ลูกหาก็เก็บไว้บางนิดหน่อยๆนะนะั่นแะกะที่ทำที่แจกไปทั่วนะครับทั่วไปกนะ็มาตกมาปีนะ่ะมาปีสองห้าอีกเที่ยวหนึ่งจเจอท่านอีกตอนนี้ท่านเดินมาจากตะเคียนราม ตะเคียนรามมาที่ไร่อันนั้นพี่พี่แปลงกับพี่พี่เวทอันนั้นนะ่ะกับพี่สามเกินเป็นเป็นพี่บุญธรรมก็ผมก็อยู่นั่นนะ่ะผมก็ไปกับท่านเดินมาเนาะเดินมาก็ไปนิมนต์ท่านเข้าไปที่กระท่อมอ่ามันมันจะอยู่ระหว่างบ้านตะเคียนกับบ้านละลมนะครับตรงนั้นจะมีเขื่อนมีเขื่อนมีห้วยอันนั้นอ่าไปทําไร่อยู่ตัวนั้นเที่ยวหนึง่ง แล้วก็มีพ่อมีนะไม่รู้แกยังอยู่เปล่าไม่แน่ใจนั่นนะ่ะท่านเข้าไปเข้าไปในกระท่อมท่านก็ไปเอาไอ้ฐานที่เผาไร่เผานาเผาไร่นะมาขีดเขียนเต็มไปหมดเลยนั่นนะขเขียนแล้วก็พอสเสบียงหมดพี่เขยผมก็พาพาหลวงปู่หลวงปู่ไปบ้านไหมท่าน,นบอกไปก็เลยขึ้นรถ,รถอรถอีแตน รถอีเ็นไปไปบ้านตะมุงไปบ้านตะมุงที่ที่ก็เ,เลยจะข้ามน้ำเราข้ามน้ํหลุงพ่อไปไม่ได้บอกไปได้น้ําหลากช่วงนั้นน้ําหลากรถก็ไปไม่ได้ท่านก็เลยบอกว่าไปได้นะ้าพี่เคยผมบอกโอ้ไปไม่ได้ลุงพ่อรถไอ้น้ามันเยอะเอานะ่าท่านก็เลยไปนั่งฝากระโปรงหัวรถเลยที่รถเอา้าไปพอ ขับบ้นข้ามไปได้เลยข้ามไปถึงฝั่งนู้นเลยไปก็ไปอยู่ต้นมะขามน,นี่ะพอวันสองวันก็ญาติโยม่นี่ะมาช่วยกันทำกทระเท่าไม้ท่านอยู่ใต้ต้นมะขามทีนนี้พี่เคยจะขอเอารถกลับลวงพ่อจะเอารถกลับไปกุขันก่อนนะเือไม่ให้ไปอยู่กับฉันนี่เนละ <c oughs> อยู่กับฉันเออหวังจะไปซื้อของไปขึ้นสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดสตาร์ทยังไงก็ไม่ติด ก็อยู่อย่าง,งน,นั้นนะก็เลยอ่าพอตกมาหลายวันเนาะตกมาหลายวันอ่ะฉันอยากจะไปกู่ขันอยากจะไปกู่ขันก็เลยรถไม่ติดทําไงหลวงพอ่อฮะติดนะ,อะพอพี่เคยขึ้นไปสตาร์ตติดเลยติดก็พาท่านมากูกขันมาบ้านแซเซงมาบ้านน่ะที่ตลาดน่ะมาแล้วก็พาท่านกลับไปที่กระท่อม แล้วก็ไปช่วยทำว่าวทำอะไรให้ท่านให้เหล่าไม้ไผ่ก็มีไม้ไผ่สูงแล้วก็พี่เขยเนี่ยนะพี่เขยปู่ใช้ไม้อะไรที่ทำว่าวอ่าไม้ไผ่ครับที่บ้านมันเป็นไม้ไผ่ใหญ่ครับไม้ไผ่เขาเรียกไม้ไผ่อะไรไม้ไผ่ที่กอใหญ่ๆนะเห็นสาวิ้นเคยทำด้วยไหมใช่ไม้ลำดวนไม้ลำดวนก็มีครับอันนี้จะอยู่แถบทางอ่าภายพัฒนาทางบ้านอ่าละลมทางนี้ต้นลำดวนเยอะเพราะท่านชอบลำดวน นี่ผมยังเอามาอยู่ดอกลําดวนท่านจะเอามาใช้เอาดอกนั้นมาอบจีวรมาใส่ย,ย่ามของท่านให้หอมหอมแล้วก็ลูกมันท่านก็ชอบฉันลูกมัน,นได้ได้ครับได้อร่อยดีครับลูกมันแต่ดอกมันนี่หอมเยามีครับมีเยอะเลยครับครับมีเยอะก็ของมผมที่<ม> <laughs> ให้เจ้าคณะ จังหวัดหลวงพ่อประตวนวัดปักขอมะขามเท่าทุกวันท่านยังอยู่ครับเอาของไปสามร้อยกว่าอย่างเอาไปให้ท่านปลูกเสกให้ที่บ้านละลมนั่นนะปลูกเสกคืนหนึ่งเต็มๆผมก็เอาเหรียญพระสุมกอแล้วก็มีผ้าขาวมีหลายอย่างครับแล้วก็เหรียญเงินเหรียญสมัยก่อนให้เหรียญสตางเราเนี่ยนะไปท่านปลูกเสกที่ใต้ต้นที่กระท่อมบ้านละลมคืนหนึ่งพอท่านเสกไปท่านก็เวียง เวียงไปนู่นบา้างไปนี่บ้างญาติโยมก็เก็บเอาไป <c oughs> ไม่คืนให้หลวงพ่อเลยหลวงพ่อท่านก็เสียดายเป็นมีดสมัยหลวงพ่อเดิมอย่างนี้แล้วก็หลวงพ่อสุกอย่างนี้นั่นนะก็ไม่รู้ใครเอาไปก็เขาก็ไม่ให้คืนท่านก็บ,บอกไม่เป็นไรเอาไปหลายอย่าง300กว่าอย่างก็ให้อาจารย์กิจจาเป็นคุหิ้ว้าไปครับหิ้วไปปลูกเสกแล้วก็ที่บ้านตะมุงเนี่ย ท่านจะส่งน้ําอย่างนี้ก็พี่เขยผมเป็นคนหนอก่อไฟนะก่อไฟเอาหม้อเน่ยตั้งน้ําเดือดเดือดเนี่ยน้าเ,เดือดเดือดครับหลวงปู่ส่งน้ําได้แล้วอ่างูตึกลูกเอาลูกงูตึกสร้างตึกอ่าท่านก็เดิน,เด,นเดินมาจับน้ำร้อนร้อนเี่ยกขึ้นเลยน้ำที่เดือดนะช่วงหน้าหนาวธรรมดาครับรรช่วงธรรมดา ครับเดือดเดือดครับไม่เป็นไรท่านก็เฉยยกก็ท่านก็นั่งเฉยอย่างเ้ยในกระสูบุรีนั่งไออาเหมือนกับท่านครับในชั้นเขากระสูบุหรีก็พูดนู่นพูดนี้เด็กมาก็กวากมือให้มาก็ให้ตังไปใครมาก็ให้ตังไปเวลาฝนตกเนี่ยท่านจะเดินผ่านหมู่บ้านตั้งแต่บ้านท้ายบ้านถึงหัวบ้านฝนไม่มีเปียก ไม่มีเปียกเลยไม่เปียกครับ <_ d ata> ก็พี่พี่เคยกับพี่สาวบอกลูกเอ้ายอย่ร่มยอยู่ร่มยอมยเต้ยอยเต้ร่มไม่เอาฝนตกไอเรานี่เดินตามท่านเปียกแต่ตัวท่านไม่เปียกไปถึงกระถ่มยังเชยอยู่ทั้งจีวรไม่เปียกครับเพราะถึงหน้า,หน,าหน้าที่เอาปอมิ้นเหม็นน่ะนะปอมาแช่ในน้ำน่ะนะใครใครจะรู้ทันทีเลยปอมันเหม็นขนาดไหนท่านลงไปอาบทั้งจีวรเลย ขึ้นมาเนี่ยไม่มีเหม็นครับเฉยแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนชุดไปก็ไปนั่งสูบยาอยู่ที่กระทอ่อมสูบยาไม่มีเหม็นเรื่วเวลาท่านฉันเนี่เป็นเป็นเวลาไม่เทนหรือว่าอ่าแต่ผมเคยเห็นฉันด้วยกันนี่ก็เชา้าตอนเชา้าประมาณสามโมงสี่โมงฉันฉันกับท่านตลอดครับทุกครั้งที่ฉันก็เวลานี่รับนะที่ฉันแต่กลางคืนกลางนไม่ยังยังยังไม่เห็น ที่ผมเวลาผมฉันโดยท่านเนี่ยเวลาผมาข้าวหมดหรือแกงหมดเนี่ยท่านก็ตักมาให้ตักไม้ท่านจะเรียกผมลูกลูกเรียกผมพระเรียกพระถ้าภาษาไทยก็เป็นพระถ้าภาษาเขมรจะแปลเป็นลูกลูกนเ,นเวลานั้นท่านก็ท่องนูน่นท่องนี่ให้ฟังเราก็จําเอาเป็นคาถาเป็นทุกอย่างนะครับ ภาษาขเขมรครับภาษาเขมรแต่ภาษาไทยเนี่ยท่านจะไม่ค่อยท่องไม่ค่อยได้ยินท่องนานๆจะยินทักทีหนึ่งได้ยินทักทีหนึ่ง<ม>ส่วนมากท่านจะท่องกัมพีสวุวรรณสามที่เห็นนะครับสุวรรณาสามที่ข้าขงข้างหน้าเป็นพ่อหรือแม่นั่น,นที่ห่าบนั่น,นที่ตาบอดนั่นนะ จะท่องตัวนั้นเลยคมพีเอามาเนยท่านจะท่องแต่คมพีนี่ผมไว้ที่วัดโคกเพชรผมจำได้ไหมมีช่วงสั้นๆผมจาไม่ได้ครับต้องไปดูในในคมพีมีครับคมพีใบลานตัวนี้จะมีเกี่ยวกับพระคุณแม่พระคุณพ่อครับไม่ให้ทิ้งทิ้งพ่อทิ้งแม่ถึงพ่อแม่จะเป็นยังไงนี่ก็ต้องเอาพ่อเอาแม่ก่อนถึงตัวเองจะโดนรังแกจะโดนยิงจะโดนอะไรแล้วแต่ต้องเอาพ่อแม่ไว้ก่อนนั่นนะสุวรรณสาม ไปดูได้เลยครมันจะมีอยู่อาสิบสามสิบสามใบหรือเท่าไหร่เนี่ยนะครับอยู่ในนั้นกันที่เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะท่านจะท่องตัวนี้นะผมก็จําจําก็เวลาจะสวดมนต์สวดอะไรผมเอาตัวนี้เรามาท่องท่องแล้วก็เอากระพีนะ้มากลางกลางทองแลวอาหาท่านชอบอะไรที่ชอบับอาจะมีปลนป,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 ปลนกบปลนปลาพวกนี้ที่ท่านชอบนะดั้งเดิมนะดั้งเดิมแล้วก็จะมี ผักนี่ก็จะมีผักเว่นผักติ้วผักกะเยงพวกน,นี้ฉันประจาผักอื่นๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ผักกาดผักอันนี้มาที่หลังมาเจริญที่หลังครับมาเจริญที่หลังแต่ก่อนโอ้ท่านใช้มือเอานะใช้มือขยุมขยุ้มขยุมจุม่มฉันเลยไอย้ข้าวพวกนี้ช้อนนี่ส่วนมากก็ส่วนน้อยท่านจะตักตะกีส่วนน้อย มาที่หลังเนี่ยท่านตากแต่สมัยทีเดิมๆนี่ใช้มืออย่างเดียวับใช้มือยุงแล้วไก่เรปูแล้วเราปูกอากาศเป็นจากไหน,นที่ว่าอุ้มไก่อ,อันนี้เดี๋ยวนะครับไก่นี่หมายถึงตอนนั้นที่บ้านไก่มันโดนโรคหาที่ว่าไก่จะตายหมดทุกเล้าเนี่ยนะอยู่ตรงไหนตายหมดทีนี้ทำยังไงนาอก็เลยเอาไปให้ลุงพ่อนะลวงปู่สูงจะทำอย่างไรให้ไก่ตัวนี้ที่อนาคตจะได้เป็นเจ้าสังเวียน ทั้งๆท,ที่เป็นไก่บ้านธรรมดาเท่านั้นโปรดติดตามเรื่องเล่าจากอาจารย์สมจิตวงคำหารภิกษุผู้ติดตามหลวงปู่สวงในคลิปหน้าสวัสดีครับ